มาที่เรื่องราวความรักกันบ้างนะคะสำหรับนักแสดงสาวมิวลักษณ์นาราค่ะที่ได้ออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนหมอแล้วสาเหตุก็เพราะว่าต่างคนเนี่ยอยากจะโฟกัสกันเรื่องงานค่ะ กลายเป็นสาวโสดป้ายแดงนะคะสำหรับนักแสดงสาวมิวลักษณ์นาราที่เพิ่งเลิกรากับแฟนหนุ่มนอกวงการดีกรีคุณหมอค่ะที่คบหามาปีกว่าเลยนะคะเพราะว่าทัศนคติเนี่ยไม่ค่อยจะตรงกันแล้วก็ต่างคนต่างขอโฟกัสกันที่งานค่ะโดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเพิ่งเลิกกันไม่ถึง3อาทิตย์ยอมรับว่ายัง hurt อยู่นะคะแต่ว่าชีวิตต้อง move on ค่ะ
ไม่มีแฟนค่ะตอนนี้โสดที่แบบว่าเลิกกันไปเนี่ยก็เพราะว่าทัศนคติในหลาย ๆ อย่างไม่ค่อยตรงกันคุยกันแล้วมันแบบไม่ลงรอยกันเท่าเมื่อก่อนเขาก็เลยแบบงั้นก็แยกย้ายแล้วกันจบลงด้วยดีนะก็คุยกันด้วยดี เพราะว่าเขาก็บอกเหตุผลเราตรง ๆ ว่าแบบตอนนี้เขาโฟกัสกับอะไรเขาอยากจะโฟกัสกับอะไร เข้าใจเขาแหละเพราะเขาเป็นคนที่แบบจริงจังมากอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบอยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาหวังถ้าถามว่า hurt ไหมก็ hurt แหละเพราะว่าคนมันอยู่ด้วยกันมาตลอดอะก็คบกันมาแบบปีกว่าๆอะไรเงี้ยพอคนคนหนึ่งที่เคยอยู่กับเรามาปีนึงหายไปแบบอยู่ดีก็หายไปอะไรเงี้ยมันก็แบบโหวงโหวเจ็บๆอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ชีวิตมันก็ต้อง move on อะเนาะ